Crystal.
เป็นการพบกันครั้งแรกแน่นอนครับ
Black or red? Black. It's red.
ว่าเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ คุณภูกิจเรียนคุณผู้ชมว่า ถ้าชนะเอาไปคิดคะแนนรวมด้วยนะคะ ถ้าแพ้มันไม่มีคะแนน
ครับ นะ รวมไปถึงคะแนนของทีมด้วยนะคุณสุจิตา เพื่อในการแข่งขันสุธีรมานครับ
ค่ะ
มีไฮไลท์ที่น่าสนใจคือ แมตต์เพียเลอร์โคดิ้ง
ชายเดี่ยวไหม อ๋อ ชายคู่
ลงมาทำการแข่งขันนะ เราไม่เห็นเขานานมากเลยนะ
เปลี่ยน partner นะคะเพราะว่า
อ่า ตั้งแต่แมตต์เอ่อ คอน เอ่อ คอนราดอะ คอนราดเลิกไปอะ
ใช่เลิกอะก็หา partner ลำบากหน่อย
อ่า ครั้งนี้มาจับคู่กับเฟเดริกโซกาที่เล่นได้ดีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ เจอกับเควินกับกีเดียนอยู่ครับตอนนี้ แล้วนำด้วยนะ แนะนำให้ท่านผู้ชมเปิดสองจอไปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะสนุกทั้งสองช่องครับตอนนี้ จาก True Vision นะครับ
ตบมือกันไม่ทันเลย
<laughs>
อ้าว <chuckles> ปล่อยแล้วลงสิคะ ลูกมันออกแล้วมันค่อยๆโค้งเข้ามา
สวยมากลูกนี้ คริสตันไหล
ดักได้ดีด้วย
นี่ครับเหมือนกันเลยนะ
เอามั่งเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ใครไปจอดรถขวางใครอะคุณตา
<chuckles>
นะ นอกสนามมีใครจอดรถขวางใครอยู่ไหม
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่สนามไหน <chuckles>
<laughs> โอ้โห รู้ตัวเลยครับ คริสตันไหล
อืม พลาดเหมือนกันค่ะ
นี่จะเน้นกลางอีกทีนะครับ เพราะว่าจริงๆจุดนั้นน่ะ สุดท้ายแล้วจุดเบสิกที่สุดก็คือตรงกลางครับ อืม จบเลยด้วย
ยี่สิบเอ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ด ค่ะ เสียดายนะจริงๆเกมแรกเนี่ยทรงดีเลยค่ะ ตีไปตีมาแล้วผิดพลาดง่ายไปนิดนึงค่ะ ของแคนาดานะคะ ก็ทำให้คะแนนแรกเป็นของรัสเซียค่ะ ออกนำไปก่อนในประเภทคู่ผสม
Hello? Okay, B R, I have a come with black or red. You can select red. So you're having
ครับ
ดึงกระแทกตรงเนี่ยค่ะ
ใช่ เพราะว่าเข้าไปสูงแล้วจะเลือกเล่นอะไรก็ได้
ค่ะ
หยอดก็ได้ เลี้ยวก็ได้
ชายคู่นะ
ครับ
คู่กับยากุระ อ๋อ วันที่เล่นกับอินโดนีเซียเขาก็ลงชายคู่ค่ะ คู่ยากุระนี่แหละ มีวันนี้แหละค่ะที่สลับกัน โอ้ เล่นคู่ผสมด้วยนะเนี่ย วันที่เล่นกับอินโดนีเซีย
จะหลอกตัดเสิร์ฟลูกนี้ครับ คริสนะครับ จากแคนาดานะครับ ลูกนี้ออกหรือไม่ออก ไม่ออกครับ ลงในเส้น ตามมาครับ มาลคอฟสิบ
ออกข้าง
เสียเปรียบแล้ว
โอ้ยเสียดายแทนน่ะ
โอ้โห
โอ้ยจริงๆเกมนี้ตลอดทั้งเกมอ่ะเบียร์นำมาตลอดทางอ่ะ
นะ
โอ้เนี่ยค่ะ วางค่อนข้างสูงค่ะ มาคอฟเข้ามาแล้วเลือกที่จะหยุดไว้
เลี้ยวแบ็คแฮนด์ลูกนี้ไม่ข้ามครับ ไม่ทันเหมือนกันครับ บี อาร์ ลูกนี้ โดน overhead ตัด cross มาครับ ที่ความเร็วของ บี อาร์ ยังไม่ได้ลดลงเลยนะ
ยังค่ะ
นะ
ยังมันเหมือนเดิม ยังจี๊ดเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห ใช้น้ำมันอะไรเนี่ย
<chuckles>
เต็มถังตลอดเวลาเลยอ่ะ
High speed
โอ้โห ไม่ระเหิดไม่ระเหยเลย
อื้อหือเนี่ยพอขึ้นไปตรงกลางไม่ไกลมือมากอะค่ะ
อืม
ได้ขึ้นไปแล้วสะบัดเร็วเลย ปัดลูกนี้ใช่ค่ะ ลูกยังลอยอยู่ข้างบนแบบนี้ปัดได้ สามไหมของเรา ปิดได้ไหมเบียร์ โอ้หยอดดีมาก หยอดปั่นดีมากค่ะ ชิดๆ แล้วปิดเกมไปค่ะ ยี่สิบเอ็ดสิบห้า
โอ้โห ชะงักเลยครับ บี อาร์ ลูกนี้โดนหลอกหน้าไม้โดย โอ้หยอดมาดี เอาลูกนี้ ลูกไปนี่มีลูกไซส์เลยครับ
ค่ะ
เราบรรยายกันว่ามีลูกไซส์ไปเจอจริงๆไซส์จริงๆ
<chuckles> ออกหลัง
ออกหลัง
แต่กับเดนมาร์กจะไม่เจอกันแน่นอน
อ่า
นะคะ ที่หนึ่งก็จะไปเจอที่สองอีกสามกลุ่มอื่นนะ ที่สองก็จะไปเจอที่หนึ่งกลุ่มอื่นที่ไม่ได้กลุ่มเดียวกันนะคะ
ครับ ครับความคล่องตัวสูงครับ
แล้วก็หยอดพลาดไปเลยค่ะ
โอ้
รับเสิร์ฟปิดเกมไปค่ะ วลาดิเมียร์ มาลคอฟนะคะ ชนะ ยี่สิบเอ็ดสิบเก้า สิบห้ายี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ค่ะ ทำคะแนนที่สองให้กับรัสเซียค่ะ นำแคนาดา สองศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ แล้วกลับมาชมการแข่งขันในคู่ที่สาม
Rachel, you have to choose red or black. Black, red for you. Black it is. Receive. That side.
อ๋อจะเลี้ยวพลาดเองเหมือนกันค่ะโคเซสกายา ฟิตเนสในโรงแรมหรือสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้แค่นี้ค่ะ
อืม ครับ ทำได้มากสุดคือทำร่างกายเตรียมพร้อมไว้ให้ดีอะครับ
โอ้โหแล้วขึ้นตบดี โคเซสกายาเปลี่ยนเนี่ย forehand cross มาไม่ถึงดีนะนี่เพิ่งสิบเจ็ดเนี่ยดูจากทรงแล้วถือว่าใช้ได้เลยค่ะเนี่ยแล้วตีกับพี่ได้ขนาดนี้นะหลากหลายด้วย
อา ครับ อืม ครับ บอกตรง
ค่ะ
โอ
อ้
ย ได้ทดืเน็ตด้วยตรงนี้
ม
เหลือคะแนนเดียวแล้วครับที่ตามอยู่ โอ้ย โดนหลอกตัดลูกนี้ครับ ตัดตรงๆลงสั้นๆครับ โอ้โห ไม่ได้ขยับเหมือนกัน ยิ้มอยู่เลยนะ ตอน สิบห้า นะครับ นี่ได้มา สาม คะแนนเป็น สิบแปด แล้ว ถ้าขึ้น สิบเก้า นี่จะเหลือไหมเนี่ยรอยยิ้มอ่ะ
ไม่โอ้ยังเกี่ยวได้ วิ่งดีจริงๆชาน
ลงนะครับ
โอ้โหออกหลัง
โอ้ย ออกหลัง
เสียดาย
อา
คือทิศทางเนี่ยตรงเป๊ะเข้ามุมเลยค่ะ
นะ ด้านข้างมีลุ้นแล้ว
ใช
อาไปแรงด้านหลัง
่
โอ้ ไม่ทันจริงๆครับ เพราะว่าตัวเหมือนจะขยับไปทางโฟร์แฮนด์ครับ โดนเลี้ยวครอสไป
เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ
ตอนที่เราเสียแต้มนะ อืม
นะคะต้องใช้ศัพท์นี้เลยดีกว่าว่าเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ
ครับ
ถ้าไม่รู้ว่าจะตีไปตรงไหนก็ตรงกลางอ่ะเส้นกลางอ่ะเลยเส้นเสิร์ฟไปนิดนึงประมาณตรงนั้นแหละค่ะ
โอ้โฮ ต้องขอโทษเลยครับ หยอดโฟร์แฮนด์ลูกนี้น้ำหนักมันเป๊ะเลยครับ นี่ครับ ชนขอบเน็ต มีโอกาสแจ้งเกิดต้องแจ้งนะ โอ้โฮ หงุดหงิดเลยครับ
โอ้โห
อืมสิบ
บท
ครับ
สวยหลอกตัดไม่ได้แล้วค่ะแอ่นหลังค่อนข้างเยอะลูกเลยเยอะหน่อยค่ะ
โอ้โฮ
อืม
คมครับลูกนี้คม
ก้มรับไม่ทันนะจ้องแล้วนะยังก้มไม่ทันเลยนะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นคะแนนที่ สาม ครับ ที่ทำให้รัสเซียเอาชนะแคนาดาได้นะครับ แต่ยังไงก็ต้องเล่นให้ครบ ห้า คู่ครับ ถือว่ารัสเซียก็ชนะไปแล้ว สามศูนย์ นะครับ ที่ทางยากุระแล้วก็ทางไบอันหยางเนี่ย ต้องบอกว่าได้ประสบการณ์ที่ดีเลยครับ เจอชาย ชายคู่แถวหน้านะ ของ Badminton ระดับโลกเลยครับ
อะไรก็ไม่รู้ว่า <laughs>
เอาความสัมพันธ์นะทีมเวิร์กอ่ะ
อืม เขาไม่แสดงแบบนั้น
อืม
มันไม่ใช่สไตล์
<chuckles>
รู้ไหม <laughs>
ก็ผมอยากเห็นน่ะ <chuckles> เล่นคู่กันมาตั้งนาน
<chuckles>
กัน
Please welcome the technical officials to court number one.
ออกข้างครับลูกนี้ โอ้โห ก้มดูเลยยากุระ
<chuckles> อืม ฟาดแป๊กขอบไม้ไปรีบไปหน่อยอีวานอฟ อ้อ ลงนะคะ แม่ตอนแรกดูจากภาพนึกว่าลอดเน็ตค่ะ โอ้ย กระแทกติดเน็ตอีกค่ะ ไบรอันหยาง เราปิดเกมไปค่ะ ยี่สิบเอ็ดสิบสี่ ค่ะ เกมรับเป็นรองค่ะ เวลาเจอคู่รัสเซียทุบหนักๆขึ้นมาแกะลำบากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวแล้วกลับมาชมเกมที่สองของคู่นี้
ต้องอาศัยลูกซ้ำของโซโชนอฟ
ออกหลังไปค่ะ กดไม่ลงเหมือนกันโซโชนอฟลูกนี้
ยากุระเตรียมหลบอย่างเดียวเลย เพราะไบรอันหยางสวนไปนี่ในวิถีแร็กเก็ตของทั้งโซโชนอฟอ่ะ
<chuckles> น่าโดนฟาดใส่อะนะ
อืม หลบอย่างเดียวอ่ะ
คือ คือถ้าคู่รัสเซียฟาดมานี่ ยากุระก็ลำบากอะ
นะ อ่ะ นี่ครับ นี่คือข้อดีครับของการบุกนะครับ ต้องมีบุกหลากหลายแล้วก็เปลี่ยนน้ำหนักด้วย ไม่ใช่ถึง นี่ครับ
อ่า จะเข้ามาหยอก
เกมคู่ไม่จำเป็นต้องให้ตายภายในไม้เดียวนะ ใครจะเป็นคนปิดนี่ อีวานอฟครับ สวยๆเลยลูกนี้ครับ เอาชนะยากุระแล้วก็ไบรอันหยางไปได้นะครับ สองต่อศูนย์ เกมครับ ยี่สิบเอ็ดสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดสิบห้า ครับ ทำคะแนนที่สี่ให้รัสเซียครับ นำแคนาดา หรือว่าชนะไปแล้วด้วยครับ สี่ศูนย์ แต่ต้องตีให้ครบ ห้า คู่ การพบกันระหว่างรัสเซียแล้วก็แคนาดาครับ รัสเซียทำคะแนนนำ สี่ศูนย์ เลยนะครับ แล้วก็ชนะแล้ว มาถึงหญิงคู่ครับ คะแนนที่ห้า ต้องดูว่าแคนาดาจะได้สักหนึ่งคะแนนไหมครับ
เสื้อข้างในคือเน้นเรื่องความอบอุ่นของร่างกายไว้นะคะ เสื้อข้างนอกเลยอาจจะเน้นเอาตัวหลวมสบายๆนิดนึงได้ไม่อึดอัดโอ้โหท่าตี
นะ
แม่รับ
ข้อมือดีนะ
อืม มีสไตล์
โอ้โห แล้วเทคขึ้นไปสวยด้วย
ใช่ ตีมันน่ะ คือเป็นผู้หญิงที่ตีแบดมันน่ะ
คือทรง ทรงเหมือนผู้ชายเลยล่ะ
อืม จะตัดครอสก็เบาไปเองค่ะ
Service over.
เดเวโตวา
Nine.
เนี่ยค่ะ วิ่งเข้าไปดักโฉบไปข้างหน้าเลย เดเวโตวา เพราะว่าชอยเน้นตัดเป็นส่วนใหญ่
Service over.
Quick serve เลยครับชอย โอ้โห เปลี่ยนใจครับ
Game.
อ่า เห็นเขากระตุกถอยครับ จะหยอดลูก นี้
First game won by N B F R twenty-one
เกมแรกเป็นของทางดาเวโตวากับมาโควาไปก่อนนะครับ
eleven.
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
อืม หยอดเสียเองค่ะ
Service over. Three all.
มองจากมุมหลังเมื่อสักครู่นี้ ดาเวโตวารับสวยมากนะ
Service over.
เสิร์ฟเสียนะครับเสิร์ฟสั้นเองครับ
Four six.
มาโควา
พื้นที่ว่างแล้วสิคะ ยังทันอยู่
The umpire is Bert van Horenbeek from Belgium. The service judge is
อื ม ไม่มีเน็ตช่วยเบรกตก
<laughs> ยังไงครับ เราก็มองไม่ชัดครับ โอ้โห โอ้โห อีกแล้วครับ
Service over.
สองไม้ไม่อยู่ไม้สามเสียอีกแล้วครับ
Seventeen.
มาโควา
Game.
แล้วก็ปิดเกมไปค่ะ ดาเวโทวา มอลโควาค่ะ ทำคะแนนที่ ห้า ให้กับรัสเซียนะคะ ยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
Match won by N B F R twenty-one eleven, twenty-one sixteen.
สิบหก ค่ะก็เป็นว่ารัสเซียนั้นก็ชนะแคนาดาไป ห้าต่อศูนย์ เลย